เหรียญกษาปณ์หมุนเวียน เป็นเหรียญ ที่นักสะสมเลือกเก็บสะสมมากที่สุด และก็เป็นเหรียญที่มีราคาการซื้อขายแลกเปลี่ยนมากที่สุดในยุคในสมัยนี้ และ2เหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ ก็เป็นอีกเหรียญปีพศหนึ่งที่มีราคาที่สูงมากเลยทีเดียวนะพี่น้องเป็นทางเลือกของนักสะสมหลายๆคนที่จะต้องมีเหรียญปีพศนี้ ในอนาคตข้างหน้าอาจมีราคาถึงหลักหมื่นหลักแสนนะพี่น้องเป็นอย่างไรไปรับข้อมูลพร้อมๆกับกษาปณ์เมืองสยามได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับ2เหรียญ1ปีพศนะพี่น้อง2เหรียญในมือของกษาปณ์เมืองสยามมีราคาถึง 2,000 บาทต่อเหรียญ
Oh no!
ไม่ธรรมดานะครับ2เหรียญ 4,000 บาทเลยทีเดียวนะครับจะเป็นอย่างไรไปรับข้อมูลได้เลยนะครับซึ่งเหรียญ10 บาทนะพี่น้องเหรียญ10 บาทนี้2เหรียญนี้เอามาให้ดูเปรียบเทียบ สภาพ ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับว่าเขามีเป็นอย่างไรลักษณะเป็นอย่างไรการดูอย่างไรนะครับซึ่งเราไปที่ข้อมูลเหรียญก่อนเหรียญกษาปณ์นะครับเหรียญ10 บาทนี้เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะพี่น้องเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา10 บาทภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9ซึ่งเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับแบบพระเศียรเล็กที่มีการผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าเหรียญ10 บาท ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อทดแทนธนบัตรชนิด ฉบับละ10 บาทนั่นเองนะพี่น้องเนื่องจากว่า 1 ลดต้นทุนการผลิตนะครับเพราะว่าธนบัตรนั้นอาจจะต้องใช้ต้นทุนในการผลิตสูงทั้งการพิมพ์นะครับทั้งกระดาษต่างๆหรือว่าการนำกลับมารีไซเคิลนะครับตัวนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับใช้ต้นทุนที่สูงนั่นเองนะครับไม่เหมือนกับเหรียญชนิดราคา10 บาทที่ใช้ตัวนิกเกิลและก็วัตถุดิบต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับนิกเกิล หรือว่าทองแดงต่างๆนะครับนั่นคือส่วนผสมต่างๆของเหรียญชนิดราคา10 บาทนะครับซึ่งสามารถนำกลับมารีไซเคิลได้นั่นเองนะพี่น้องเขามี มูลค่าใน ตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ องค์ประกอบต่างๆเขามีมูลค่าอยู่แล้วนะครับที่เป็นเหรียญกษาปณ์แตกต่างจาก ธนบัตรที่เป็นกระดาษนะพี่น้องแตกต่างกันนะครับนั่นคือความแตกต่างนะครับและเหรียญ10 บาทนะครับที่ผลิตขึ้นมานี้นะครับของปีพ.ศ. 2541 นะพี่น้องซึ่งเป็นเหรียญ10 บาทที่ติดอันดับ2ราคาสูง นะพี่น้องติดอันดับ2ของราคาสูงอันดับ1คือปีพ.ศ. 2533 นั่นเองนะครับ UNC เขาอยู่ที่ 500,000 บาทแต่ส่วนเหรียญปีพ.ศ. 2541 ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทต่อเหรียญนะครับนั่นคือราคา UNC นะพี่น้องส่วนยอดการผลิตนั้นเขาผลิตออกมาถึง 980,000 เหรียญด้วยกันนะครับแต่ทำไมกระสาบ ทำไมการซื้อขายในตลาดถึงมีราคาเพียงแค่หลักร้อยล่ะนะครับจริงๆแล้วนะพี่น้องจริงๆแล้วการซื้อขายในตลาดนั้นก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับนักสะสมมือใหม่นั่นเองนะพี่น้องปัญหาอยู่ที่นักสะสมนะครับการซื้อขายกันเองนะพี่น้อง จะราคาสูงราคาต่ำขึ้นอยู่กับพี่ๆน้องๆก็เท่านั้นเองนะครับจะซื้อในราคาสูงจะขายในราคาสูงหรือราคาต่ำนะครับไม่มีใครว่านะพี่น้องไม่มีใครว่านะครับเราจะตั้งในราคาที่สูงก็ไม่มีใครว่าขอให้สภาพนั้นมันสมน้ำสมเนื้อ ทำไมถึงบอกว่าสภาพมันสมน้ำสมเนื้อก็คือนะพี่น้อง นั่นราคาที่เขาประเมิน UNC คือ 2,000 บาทใช่ไหมนะครับส่วนที่ท่านเห็นอยู่คือเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับซึ่งมีสภาพเพียงแค่ประมาณ 80% ขึ้นไปถึงประมาณ 90% ก็เท่านั้นเองนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานเขาไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าจะต้องมีราคาประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับนักสะสมนะพี่น้องขึ้นอยู่กับคน2คนคนซื้อแล้วก็คนขายเท่านั้นเองนะครับไม่มีระบุมาตรฐานตายตัวว่าจะต้องซื้อขายในราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับ นั่นก็คือเหตุผลต่างๆเนาะและอีกเหตุผลหนึ่งทำไมถึงราคาต่ำนะพี่น้องก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2541 นี้มีการผลิตน้อยก็จริงนะครับแต่ก็เอานำเอาออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน นะครับและทำให้เกิดการสึกหรอต่างๆซึ่ง เปรียบเทียบกับเหรียญของปีพ.ศ. 2531 นะครับซึ่งเป็นเหรียญติดอันดับ 3 ของชนิดราคา 10 บาทที่มีราคาประเมินสูงนะครับแต่เป็นเหรียญติดอันดับ 2 ของการผลิตน้อยนะครับปี 31 ตัวนั้นเขามี การผลิตแต่ไม่ได้นำเอาออกมาในระบบหมุนเวียนนะครับดังนั้นก็ความสึกหรอต่างๆนั้นก็เลยน้อยกว่าปี 41 ทำให้ราคาปี 31 นั้นมีราคาที่สูงมากกว่าปี 41 นั่นเองปี 1 ก็เลย drop ลงไปเป็นอันดับ 3 ในราคาการซื้อขายนะพี่น้องนี่คือปี 41 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากจะได้ในราคาที่สูงต้องหาเหรียญที่ มีลักษณะเทียบเท่า UNC นะพี่น้องนั่นคือเหรียญปี 441 นะครับที่มีราคาการประเมินถึง 2,000 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ